สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนมื้อนี้ก็พบพ้อกันที่เก่ามื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้อง ออกหาอยู่หากินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาหาก้านตั๊กแตน ตอนนี้พ่อคอมก็มาพอแล้วพี่น้องตั๊กแตนก็ได้ ตั๊กแตนอันนี้แหละแตนทิ้งทวงบ้านเฮา นี่สิแม่นลูกมันพี่น้องตั๊กแตนคอลาย ส่วนว่ามื้อนี้กับบรรยากาศดีพี่น้องฝนตกโอ้แห้งอหลีฝนก็ได้ ฝนแห้งมื้อนี้พี่น้อง อืมเขียด เขียดเขียดแต่แอกก็ยังวะ เขียดจะลงสื่อนะพี่น้อง กันถือว่าแถวบ้านบ่ครบเอิ้น เขียดเขียวมันก็บ่แม่นจะเขียดหยังเขียดจิก ตั๊กแตน ส่วนหลายเฮาสิเห็นตั๊กแตนอันนี้พี่น้อง บางคนเอิ้นตั๊กแตนง่าวเนาะตัวยาวๆตัวผู้ของเพิ่นนี่ตัวน้อยๆ นี่บางคนก็ เข่าเปียกก็หลายคน ตอนนี้ก็เสียงรถปั่นเข้าสนั่นพี่น้องกลางคืนก็ได้ ส่วนในการหาเยี่ยงเขาก็สิหาเยี่ยงบอนที่ว่าหญ้าสิหกแหน่จักหน่อย เพราะว่าตั๊กแตนเพิ่นสิมักบอนหญ้าหก คือแนวนี้พี่น้อง ส่วนนี้ก็สิแม่นแมงมุม ส่วนนี้ก็แม่นแมงมันเนาะ การอยู่ของเพิ่นก็สิประมาณนี้พี่น้อง อยู่ตามลำไม้ลำหญ้า อีกตัวหนึ่ง บรรยากาศลมเย็นวอยๆสงสัยฝนสิมาอีกพี่น้อง โอ้ฝนก็มาตกยามนี่พี่น้องเอ้ยแต่มันแห้งอะไรรอ ผู้น้ำในหน้าพี่น้อง หน้าที่ว่าแห้งกระแดงเนาะฝนตกใส่น้ำอ่างเลย มาพออีกหนึ่งโต โอ้ตัวนี้แปลกลีขายันกับบ่มี มีแต่หนวด มาหอดบอลนี้เขาก็มาพอแมงมันอีกหนึ่งโตพี่น้อง โอ้ไปแล้วไป โอ้เพิ่นนี่ เกือบบ่ได้ของได้นี่กำลังสิไป มาบอลนี้นี่เต็มจิรอพี่น้อง เบิ่งความสะอาดหูมันทันอยู่บ่แน่ เรียบร้อย เข้าหูบ่ทัน ความแห้งของฝนมื้อนี้พี่น้อง กูน้ำหน้าแห้งกุนๆพี่น้องตกข้าวเดียว น้ำมีเลยเพราะว่าฝนแห้งกระเดา สำหรับสถานที่ว่าอาหารย่างก็ตามนี่แหละพี่น้องเอ้ย ตามคันไห้คันหน้าเฮาที่ว่าเฮาเกี่ยวเขา แล้ววังกรหันเนาะเพราะว่าเฮาเกี่ยวเฮาบ่ได้เก็บ นี่ใส่แหละคือเลยเห็นอยู่แวบๆตรงไหนนี่ มันก็พี่น้อง เด้ เอากันย่างเราหาตามคันหน้านี่แหละพี่น้อง เพิ่นสิตอบแสงไพ่ตัวของว่าตั๊กแตนนี่ พี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝนตกเพิ่นสิขึ้นงออยู่เทิง ยอดหญ้า อุปกรณ์อุปกรณ์ถือไม้มานำเนาะเพื่ออัดอัดอัด อัดหูมันกิโล พี่น้องเอ้ยเว้าไปลิ้นอยากพันกัน นี่พี่น้อง โอ้ยโคมกับกล่องบ่ไปนำกันนี่เนี่ย พูดเห็นเลยพี่น้องครับผม ทางหญ้าหกพี่พี่น้อง เด้ พอเมื่อเห็นเพิ่นเห็นไผ่นะเพิ่นก็สติงโต บัง เห็นแต่หนวดเพิ่น นี่พี่น้อง มาฮอดบ่นี้เขาก็พ่ออีกหนึ่งโต มื้อนี้พ่อตะกะแตนนั่นนี่พี่น้องหลาย ตะกะแตนง่าวหรือตะกะแตนทิ้งทวงเนาะตามภาษาบ้านปกครองเอื้อน บ้านแม่คอมเอื้อนตะกะแตนง่าวเนาะตะกะแตนตัวยาวๆแนวนี้ พ่ออีกแล้วพี่น้อง สีลายคือกัน ส่วนบ่นี้แมงแมงมันเนาะแน่ ไว้ได้แมงมันนี่พี่น้อง หายโตทางใดแล้วเนาะบ้าน จึกไปทางใดพี่น้องเอ้ยไวขนาด ไวขนาดเลย หายวับ เพิ่นเป็นโตสีเขียวอีกพร้อมโอ้ยหาบ่เห็น ว่าสิหาบ่เห็นแหละพี่น้อง เคลียร์ไปเคยมาเห็นตีงโตกระดาวกระดาว พอแมงมันอีกแล้วพี่น้อง พับ ตัวสีเขียวเนาะ หากส่วนว่าแถวป่าหญ้าเนี่ยเพิ่นสิบ่ฮ้องดอกแมงมันนี่เพิ่นอยู่ในป่าเขาเนี่ยเสียงฮ้องสนั่นพี่น้อง อันนี้ก็สิแม่นหางแตนหางแตนน้อยพี่น้อง หางยอยับแยงแถวเพิ่นมักอยู่ที่ต้นเขาดอกแตนนั่นนี่นะ กลางคืนเพิ่นก็นอนคือกันพี่น้อง ส่วนวันนี้ก็สิแม่นเขียดจิกพี่น้อง เขียดจิกเขียดอยู่แถวป่าหญ้า เพิ่นมักง่อยแถวป่าหญ้าดอกเขียดอันนี้ เรามาเนี่ยก็โดนเติบพี่น้องเพื่อสิเพาะ ตอนนี้มาพอแมงมันหนึ่งโต ส่วนว่ายับมาทางนี้ตะกแตนเนาะใช่แหละเดี๋ยวนี้ตะกแตนพี่น้อง ตะกแตนสองโต ตะกแตนคอลาย ตะกแตนลายพี่น้องเพิ่นบ่ทันใหญ่ดอกลูกของเพิ่น สัวสองโตแม่นสองพี่น้องสาม ตัวนี้ใหญ่เนาะตัวนี้ใหญ่ครับยังบ่ทันมีปีก สิแม่นลูกโทนเพิ่น นี่ตัวนี้ ตอนนี้เขาก็มาพออีก จักสิว่าจักคู่พี่น้องหนึ่งคู่ หนึ่งคู่หนึ่งแม่เนาะสองคู่ ตะกแตนเหงาพี่น้อง เนี่ยใช่เลย ตัวใกล้ๆนี่ แวบตัวใกล้ๆตัวผู้พี่น้อง ส่วนตัวผู้ที่ตัวน้อยๆน้อยๆพี่น้องนี่พี่น้อง โอ้ทำไรละไพ่กับกล่องหูไปนำกัน นี่พี่น้องตัวผู้ ตัวผู้ของเพิ่นที่ตัวน้อยๆอย่างนี้ อันนี้เป็นแมงมัน ยังก็ยังตะกแตนในค่ำคืนนี้ก็ได้สำนีพี่น้องจังได้คลิปวิดีโอพอข้อมอนนี่ก็สิได้ลาพี่ลาน้องลงแต่เพียงสำนีพี่น้องพบกันในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สบายดี